ผมจะบอกนะสามเหตุผลนะที่ คนส่วนใหญ่นะครับเทรดแพ้เทรดไม่มีกำไรนะครับหนึ่งนะครับนะมี mindset ที่ผิดนะมี mindset ที่ผิด แล้วก็สองนะก็คือเทรดด้วยอารมณ์นะครับนะเทรดด้วยอารมณ์ แล้วข้อสุดท้ายนะข้อที่สาม ไม่มีแผน สำรองนะครับนะถ้าคุณนะมีสามข้อนี้นะ คุณรอรับทรัพย์ได้เลยนะครับนะว่าคุณนะเทรดได้โอเคไหมคุณสามารถเทรดได้นะครับนะไป ดูเรื่องของความรู้ไปเรื่องของอารมณ์นะครับแล้วก็ไปเรื่องของแผนการแผนสำรองนะครับนะผมคิดว่านะคุณจะประสบความสำเร็จในด้านการเทรดแน่นอนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดีกว่านะว่ากราฟนะครับเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงนะครับเบาๆนะให้ทุกคนดูนะครับนะหารายได้เข้ากระเป๋าก่อนพันกว่าบาทนะมาดูกันนะครับ
การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาก่อนลงทุนนะครับอ่ะเรามาดูนะครับคู่ เอ็น ยู นะ วันนี้เป็นกราฟนอกเวลานะครับ โอ ที ซี เสาร์อาทิตย์นะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ผมเข้าไปเบาๆก่อนนะครับนะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท โอเค ได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท การเทรดไม่ได้ยากทำตามแผนด้วยครับ